สำนักงานชลประทานที่ หก พร้อมรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มั่นใจอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ยังสามารถรับน้ำได้อีกกว่า สี่พันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร นายศักดิ์สิริอยู่สุข ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ หก เปิดเผยว่า ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่จำนวน สาม แห่งในพื้นที่รับผิดชอบทั้ง ห้า จังหวัด ความจุเก็บกักรวม สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีปริมาณน้ำรวมกันอยู่เพียง หนึ่งพันสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละยี่สิบสองของปริมาณความจุรวม อ่างเก็บน้ำขนาดกลางจำนวน หกสิบเก้า แห่ง ความจุเก็บกักรวม สี่ร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ความจุวันนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละยี่สิบห้าของความจุเก็บกัก ส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กจำนวน หนึ่งพันสามสิบเจ็ด แห่ง ความจุเก็บกักรวม สามร้อยแปด ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีปริมาณน้ำรวม เจ็ดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละยี่สิบสามของปริมาณความจุรวม โดยคาดการณ์ว่าในฤดูฝนปีนี้จะมีฝนมากกว่าปีที่แล้ว แต่ปริมาณฝนรวมทั้งประเทศจะต่ำกว่าค่าปกติประมาณร้อยละห้า ดังนั้นการที่ปริมาณน้ำต้นทุนที่มีในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำมีน้อย ถึงแม้ว่าในฤดูฝนนี้จะมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นจนเท่ากับหรือมากกว่าค่าเฉลี่ยลำน้ำและอ่างเก็บน้ำต่างๆก็มีพื้นที่ว่างมากพอสมควรที่จะรองรับปริมาณน้ำฝนได้ อย่างไรก็ตาม ขอให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกเมื่อเห็นว่ามีปริมาณฝนตกชุก หรือมีปริมาณน้ำเพียงพอสำหรับทำการเกษตร โดยขอให้ใช้น้ำฝนเป็นหลัก เนื่องจากปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่สำรองไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศเท่านั้น